มันได้เยอะก็ หาหาใหม่
รถไม่ติดแล้ว บอกพี่ทิน
สามหนึ่งสองสี่ทำใหม่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
บอกบอกพี่ทินไปบอกบอกบอกพี่ทินจะไปชะลอรถข้างหน้าไหม
พี่ทินไม่ชะลอรถข้างหน้าเลยพี่ทิน ทางนึงไหนแล้วเนี่ย
ไอ้ซอยเจ็ดอันครับ พี่ทินชะลอรถไอ้ชะลอรถกระบะข้างหน้าไว้พี่เดี๋ยวผมจะปาด
อยู่ไหนครับ
ร่มเงาไม้ครับลอง
ครับอยู่ถนนใหญ่
ร่มเงาไม้ร่มเงาไม้ปักไอ้ซอยลาดประดุกเนี่ย ร่มเงาไม้เนี่ย
รถคันหน้าก่อนรถคันหน้าก่อน
เบรกรถคันหน้าไว้ผมจะปาดเลย
ขอให้ชัวร์ก่อนนะว่าเป็นปืนปลอมจริงหรือเปล่าระวังด้วยระวังด้วย
นี่ครับปัญหาเนี่ย
ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ใช้ความระมัดระวังด้วย ใจเย็นๆไม่เป็นไรออฟไม่ต้องรีบ มันอยู่ใกล้แล้ว
ไปเรื่อยๆรถรถยางแตกแล้ว
ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ กลับไปแล้วกลับไปแล้วไปทางไหนอ่ะ
มาแล้วมาเรียบร้อยมาแล้ว ตามเลยตามเลย ตอนนี้กำลังตาม อยู่กันใกล้ๆชิดอยู่
ตรงไหนในห้องปลาไหน
สังเกตรถเป็นปืนมีมีกันเด่น อย่าประมาทนะอย่าประมาทอาจจะเป็นปืนจริง
อย่าอย่านะบีบีกันแปลงได้นะดูดี
ยางใกล้หมดสภาพแล้วคาดว่าไปไม่ได้ไกล รองแจ้งจะรองแจ้งจะรอตรวจสอบไปรสี่สิบจยชุมชนคนน้าว คลองถนนใกล้พุทธวิลาส ร้านเพชรพุทธวิลาส ถนนคลองถนน
ทางนี้เงื่อนคน ปล่อยไปก่อน
ชนคนเดินเท้า คลองถนนบริเวณหน้าร้าน
ที่นี่บอก
เป็นพุทธิราช
ตาม
ผมเห็นแนวปืนได้ผมก็ บอกเลย
มีมีออกไปไม่ใช่ไม่ใช่สมมติเลนสวนเราต้องมีออกไปอีกเลนที่มีคนนะ
ยิงที่นี้เลยผมลงพื้นเลย
ว่า จอดตรงไหน ในสวนใช่ไหมในสวนใช่ไหม
รถดำอยู่นี่รถรถสอง
ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ผมพูด
ครับ
คุณใจผมต้องไปผมต้องซื้อของผมต้องจ่ายเงินสดนะผมไม่ได้ผมไม่ได้ปล้นคุณนะ ผมซื้อสด
ไม่แต่พี่ถือปืนมาผมก็กลัว
เอาผมไม่เชื่อไม่ไปให้ผมมาทำไมผมหิวน้ำ
อะไรนะพี่
ผมหิวน้ำผมซื้อน้ำ
อ๋อครับ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับ
อะไรไม่ให้ผมแปลก คุณอยากไม่ขายได้ผมก็ขายไม่ได้ เอ้า
คนอื่นเขาก็ไม่ได้ขายครับเขาน้องน้องเขาปิดอยู่ครับ
ผมมาเดินมาจะเข้าร้านกินเลย
ครับ
อะไร ผมหิวน้ำกินเลย
โอ้แต่พี่ถือปืนเข้ามาน้องเขาก็กลัวกันเลยพี่
ผมไม่ถือปืนผมเดินไปกินธรรมดาผมไม่ถือปืน
ก็เมื่อกี้พี่ก็ถือปืนมาชักมาหาผมอยู่เนี่ย
ผมโมโหมันอะไรผมจะกินน้ำไม่มันกินไม่ได้ผมซื้อเงินสดผมไม่ได้ขอคุณกินเนี่ย
ครับผมขออภัยด้วยครับพี่
โอ้
ครับผม
ไม่ดีทำไมทำไมมันมันมันกำลังเกลียดผมไง
ไม่ได้รังเกียจพี่ขออภัยด้วยครับน้องเขากลัวอะไรพี่
ว่าอะไรผมทำไมน้องเขา
โอ้โหพี่ชักปืนมาขนาดนี้
วันไหนอะไรเมื่อไหร่
เมื่อกี้พี่ก็ถือปืนออกมาหาผม
เดินไปอ้อมไปแล้วซื้อน้ำก็ไม่ซื้ออะไร
ก่อนหน้านี้พี่ก็เข้ามาพี่ก็ถือปืนมา
ตอนไหนตอนไหน
เมื่อวันที่ยี่สิบหกอะครับตอนตีสาม
อะไรผมโมโห
ใช่ไหมครับพี่
ขายไหม
พี่พี่พี่ก็ถือมาแล้วรอบหนึ่ง
เพราะว่า
ใช่ไหมครับ
คุณรู้ไหมทำไมผมทำงาน
ครับ
เพราะว่าว่าคุณคุณก็ดูมือถือนี่แหละ ว่าถ่ายผมทำไม
ก็พี่ชักปืนมาพี่
แล้วแล้วคุณถ่ายผมทำไมตอนแรกทำให้ผมโมโห
โอเคขอโทษครับพี่ขออภัยด้วยครับ
เอออย่าถ่าย
ครับผมขออภัยด้วยครับ
ถ่ายอย่ายัง
ครับผม
เออ
ครับผม
ผมไปแค่นั้นแหละผมไม่มีอะไรเลย
ครับผมขอบคุณมากพี่ครับผม
ครับ
ขับรถดีครับ
ผมไม่มีอะไรเลยนะ
ครับผมขับรถดีครับพี่
ผมก็ซื้อเงินสดผมก็จ่ายเงินออกมาแค่นั้นไม่มีอะไร
ครับผมเข้าใจพี่ต้องขอ
แล้ว มาถ่ายรูปผมเนี่ยผมเสียหายนะ
ครับผมต้องขออภัยด้วยครับต้องขออภัยน้องด้วยครับ
ไม่นะ